เอามาหวัดดี วันนี้อาอุ่นก็กำลังพอง เคยเคยทำมั่ง ไม้ไผ่ที่สุกแล้วแต่ว่าเอามาบ้อง เอามาบ้องเลย นี่ผมทำเผื่อเลยสองอัน แล้วก็มีพลูมีปูน แล้วก็ผ้าแดง เขียนยันลงไปเลย แต่ว่าคาถาบอกไม่ได้ต้องทักมา ถ้าเคยอยากรู้คาถาต้องทักมาหลังไมค์ คาถาเคยคาถามัน เดี๋ยวเวลาโดนแล้วแก้ไม่ถูก อ่าผ้าแดงนี่เราศูนย์ ศูนย์หัวศูนย์ท้าย แล้วก็เอาไปหุ้ม หุ้มที่บอกกันเลยแล้วก็ใช้เชือก มัด เขาเรียกว่าชอกเคลื่อนใต้ชอกสองที ถ้าทำโจต้องชอกสองทีเขาเรียกว่าชอกเคลื่อนใต้ อ่าชอกให้เรียบร้อย เด็กสมัยก่อนเห็น เอาเลยชัดๆโดนเลยเที่ยวเต้นอยู่เลย เขียนยันให้ดี ไม่ได้โจเที่ยวล่างตั้งขว้างนะเรียบร้อย ศูนย์ผ้าแดง กันได้สารพัด นกโรค ขโมยขโจร นั่นแหละหุ้มไปที่ปากโบแล้วก็ช่อเคลื่อนเคลื่อนใต้ อืมช่อเคลื่อนใต้สองทีเสร็จแล้ว ศิษย์มีครู ถูกแล้วเที่ยวคลองครออยู่เลย ไม่ได้อะ อืมทีนี้เผื่อไปเที่ยวบ้านดอนทำเผื่อรถกันแขวนไว้ โจรไม่หานหรอกโจรบ้านเราเห็นโจรแล้ว อย่าประมาทผึดเลย